สวัสดีครับก่อนกลับบ้านเดี๋ยวเรามาแวะเที่ยวที่มีนาคาเฟ่กันก่อนนะครับ
เธอต้องสวัสดีอีกเหรอ
แต่ว่าเด็กๆมันหมดแรงกันแล้ว น้องพีทหัวหยิกก็อ้อนให้แม่อุ้มนะครับเซอร์ไพรส์เด็กแสบหมาก็อ้อนให้น้าปิงอุ้มอยู่นะครับ เนี่ยลูกหมามันอ้อนน้าปิงให้น้าปิงอุ้มอยู่นะครับโอ้ทำหน้าเจียมเจียมด้วย อ้นก็สั่งรวมออเดอร์ไปทีเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว กระเป๋าเราอยู่นี่ปิงเปิดกระเป๋าตังค์เราหน่อย เออเอาจ่ายให้พี่เขาเร็ว เร็ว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 
ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่กัน ค่ะลิ้นดำมากเลยสวยดี
เฮ้ยพ่อสวย
ตอนนี้เราอยู่ในเอ่ออันนี้ชื่ออะไรนะแม่เมื่อกี้
มีนาคาเฟ่
เราอยู่ในมีมีนาคาเฟ่นะครับ
มีนาคาเฟ่
แต่ว่าถ้าเราจะลงไปด้านล่างเนี่ยเราต้องออเดอร์น้ำสัก
ไหนอะ
สองถึงสาม แก้วนะครับ ถึงจะลงไปถ่ายรูปได้นะครับ
ขอฉี่แป๊บนึงได้ปะ พีทพีท พี่พีท
นี่ตอนนี้
ปวดฉี่เปล่า พีทปวดฉี่ไหมลูก
เรา
มัดจุกน่ารัก
จ่ายไปแล้วนะ นี่อันนี้เป็นน้ำที่พ่อสั่งให้เซอร์ไพรส์กีวีโซดาเดี๋ยวลองกินสิมันจะเปรี้ยวๆลองกินดูสิครับ
อ๋อแล้วของเราอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
ฮะ
เหรอ
นี่แล้วก็ด้านขวามีวงดนตรีมาเล่นอยู่ด้วยนะครับ
กีวีโซดา ไม่สวยนะรีบไปดีกว่าก่อนที่แสงมันจะตก
ต้นข้าวเพียบเลย
ใช่ อ้าวเอ้ยแต่มองมองสวยเลย อ้าวแล้ว
ตรงนี้เป็นอะไร
ถังขยะอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปแป๊บนึง นี่แม่มาแล้ว เจ๊กินไอ้นี่ไหมคะ กีวีโซดาพ่อซื้อให้
โอ้เออ
น่ารักน่ารัก อ่าแม่แน่มาแล้ว
พ่อไปดูดิสวยนะ
ไม่พับแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวให้ลูกกันนะ
เจ๊ระวังลูก แหมสาวสวยยืนอยู่แหมพ่อมึงนี่นะ
พีพิษอ่ะพีทอ่ะน้ำหนูพ่อสั่งพ่อสั่งพ่อสั่งให้
โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
อ่ะเจ๊ไม่ถือมาแล้วลูก
อุ้ยป๊าป๊าดูดิน้ำพริก
อันนี้ของแม่น้ำอะไร
น้ำพริส ชาพิษ
แม่เขาวานหยิบแก้วลูกเขาหน่อย ครับ ไปอ่ะค่อยๆเดินไปเลย พีทระวังตกนะลูกเดินดีๆนะลูก โหปิงแล้วฉากหลังโคตรสวยเลยเป็นวัดไอเนี่ยนะ ไม่รู้แบบพี่ก็ไม่เคยมาเลยนะ พูดถึงเขาลงทุนเยอะอยู่นะ ต้นข้าวกำลังขึ้นสวยด้วยตอนเนี้ย แม่มาดิ โหมีมุมถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ
ขอเราบ้างเด็
โอ้ยมีต้นนั้นด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะองุ่นนะครับ
โหชุดไม่สวยเลย
ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ สวยไหมแม่สวยนะ
เหนื่อย
เหนื่อย
อย่าว่าแต่ใครว่าเลยไอ้ตัวเล็กอ่ะ มาถึงโอ้โหสวยจังเลย
<laughs> ป้าสวยไหมป้า ป้าบอกเออ พายพายเดินรอด้วยลูกพายครับพายพายเดี๋ยวหลงรอไปพร้อมกันลูก
สีเสื้อนี่แบบ
โอ้ยเขามีมุมที่นั่งเยอะมากเลยนะ
เออว่ะ ขอบใจมาก
เอาปะ
เจ๊เจ๊มาอยู่ด้วยกันก่อนลูกเดี๋ยวหลงค่ะเจ๊
เจต้องยืนตรงนี้
ตรงมุมน่ะมุมไหน
เจ๊เจ๊มาอยู่ด้วยกันก่อนลูกเดี๋ยวหลงครับมา หนูเดินนำพ่อไปเลย ไหนเจ๊ชี้ชี้ซิหนูจะไปตรงไหนนะ
ตรงนั้นตรงที่มีบันไดอะค่ะ
ที่เป็นสะพานเหรอคะ อ๋อโอเค แต่ป๊าป๊าไม่รู้ว่ามันต้องเดินไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ พายระวังตกนะครับเดินดีๆนะลูก
ก็บอกว่าอย่าเดินริมๆค่ะให้เดินตรงกลาง
หนูว่าสวยไหม
ก็หนูให้แกเดิน ตรงนั้นอะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเกือบเกือบแล้วบอกแล้วไงให้เดินตรงกลางอย่าเดินตรงริม ตกไปไม่ช่วยนะ
ค่อยๆปีน อ่ะพายนั่งเฉยๆนะเดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้นะ เฮ้ยขึ้นไปได้ไงครับ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย สบายไหมครับ พายพายระวังตกดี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 
เยอะ
เจ๊มาเร็ว <laughs> เดี๋ยวเรามาเลือกถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่จุดเจ๊อ่ะไปขึ้นไปไหม
หนูไปจุดของหนูไม่ได้เพราะมันเป็นคนละร้านกันนะมันมี
อ้าวเหรอ
ไม่คนละร้านกันลูก
รั้วกันอยู่
อ่ามาหนูขึ้นไปข้างบนค่ะ
อ๋อ หนูกล้าปีนไหมหนูกล้าปีนไหมคะ
หนูกล้าปีนเปล่า พายพายระวังหล่นนะครับ
อ่า
ถ้าแม่ขึ้นไปมันจะไอ้นี่เปล่าวะ
ขึ้นได้ แต่เด็กขึ้นได้หลายคนแต่ผู้ใหญ่น่าจะทีละคน อาจจะค่อยๆปีนแต่พ่อประคองให้
จะขึ้นไปดูลูก
อ่าระวังแม่ประคองลูกนะ
จะขึ้นได้เพราะว่าคือ พี่ระวังลูก
เองไม่ต้องขึ้นไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันน้ำหนักเดี๋ยวรับน้ำหนักไม่ไหวเพราะเด็กสองคนมันได้อยู่
อ๋อเหรอ
อ่า
ได้ไหมลูก
หนูกลัว
อ่าถ้ากลัวลงมากลัวลงมา
อ่ะถ้ากลัวไม่เป็นไรค่ะ
กลัวลงมาลูก
พาย
ระวังระวัง
ดีนะเดี๋ยวหล่นลงมา
ไปไประวัง อยากลงแล้วเหรออ่ะพี่หลบพี่หลบนะนิดนึง
อ่า
เจ๊ไปหน่อย
ผายผาย
ไม่กะ
พี่กลับมา
ไม่กะ
ค่ะ
อ่ะนั่ง
ไม่ให้พี่กลับมา
อืม
อืมเด็กลงแล้ว
บันไดอันนั้นไม่ได้คนละร้านลูก
เฮ้ยเออ เฮ้ยเออเออโอเค อ่ะเจ๊เจ๊เอามั่งอ่ะ โอเค ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเอ้ยประมาณหกโมงกว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะครับเนี่ย
จะไปไอเจ๊หมู แก้มหมวยอยู่ตรงนั้น
โอ้ยมองจากตรงเนี้ยร้านแม่งไฟสวยนะ เนี่ยเห็นปะ แต่ว่าทางเข้าอ่ะถือว่าเข้ามาลึกอยู่นะ อะไรครับ
มันเอาอะไรมาด้วย
อย่าบอกนะว่าวิ่งมาปวดขี้อ่ะ อืมเอาดอกไม้ให้แม่เหรออย่าเด็ดของเขานะลูกเขาว่านะ
แก้มหมวย
จริงๆไม่ควรเด็กนะครับ อ๋อมีเด็กวิ่งเอาดอกไม้มาให้แม่เหรอไหนดูซิ
เมื่อกี้หนูเจอ มันก็ดอกไม้หนูก็เลยเลยไล่ออกจากมัน
อืม
แล้วหนูก็เลยวิ่งมาแล้วก็ซ่อนดอกไม้แล้วก็ให้แม่
<laughs>
แม่
ขยันพูดจริงๆ
แม่เก็บไว้ดีๆนะ เอาดิ
สวยไหมคะคุณสิริน
ไม่รู้
พายพายพายเราไปพร้อมกันลูก สัมภาษณ์คุณแม่หน่อยว่าทริปนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ทริปนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ช่วงเช้าเราก็ไปพักกันอยู่ที่แพนะ
รีสวีท
จำไม่ได้แล้ว
สวีท
แล้วก็เออสวีทการ์เด้นแล้วก็กลางคืนที่ที่พักเนี่ยเขาจะมีเป็นหมูกระทะนะครับ
การ์เด้น
ให้คนละชุดเลยแต่ว่าเมื่อคืนเราไปกัน ทั้งหมดสี่ครอบครัวเขาก็เลยแถมให้เราเป็นห้าชุดนะครับ แต่เมื่อคืนเราเสียเวลาไปเยอะเพราะว่าตอนที่เรากินข้าวเสร็จเนี่ย ฝนตกโคตรหนักเลย เราก็กลับรีสอร์ทกันไม่ได้นะครับ เมื่อกี้วันนี้ขากลับก็เลยแวะมาที่นี่นะครับมีนาคาเฟ่ ถือว่าทางเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะไกลเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ย เป็นทริปที่พาเด็กสองคนตัวนี้แล้วก็ตัวหัวหยิก ป๊าป๊าก็จะถ่ายเก็บไว้ให้เด็กๆดูนะครับเผื่อตอนโตหนูกลับมาย้อนดูว่าตอนเด็กอายุเท่านี้หนูมีความซนแบบนี้เข้าใจไหมครับ โอเค
เนี่ยสวยป่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเด็กๆป๊าป๊ารักเซอร์ไพรส์กับเจเจมากๆนะลูก ไว้เจอกันใหม่ครับ จุ๊บ อืม ทรงดูทรงลูกอ่ะ
ถ่ายด้วยจ้า
อือหือ